เราอย่าหายใจทิ้ง วันๆเราหายใจ ทิ้งไปเยอะแยะเลย หายใจแล้วก็รู้สึกหายใจแล้วก็รู้สึกไป มีลมหายใจเป็นเพื่อน ไม่ต้องมีเพื่อนอื่นก็ได้นะ เราอยู่ลำพัง มีลมหายใจเป็นเพื่อนไป หายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวไป ซ้อมเอาไว้ต่อไปพอเราแก่แล้ว ที่เราก็ต้องอยู่คนเดียว บางคนอยู่คนเดียวตั้งแต่หนุ่มแต่สาวนะ ไม่มีแฟนไม่มีลูกอะไรเงี้ย มีแฟนมีลูก ลูกมันโตขึ้นลูกก็ออกไป เดี๋ยวนี้ลูกก็ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่แล้ว ก็อยู่กันสองคนตายาย ถ้าไม่มีคู่ก็อยู่คนเดียว ถึงอยู่สองคนแล้ววันหนึ่งมันก็เหลือคนเดียว นี่เราต้องซ้อม ที่อยู่คนเดียวให้ได้ ไม่งั้นพอถึงวันที่มองไปรอบตัวไม่มีใครเหลือเนี่ย มันจะทุกข์จนทนไม่ไหว รู้สึก ว่างเปล่าเหลือเกินชีวิตนี้ อาจจะมีเงินมีทองนะแต่มันไม่มีใครอยู่ด้วยแล้ว ที่ไม่มีเงินยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่มีกินไม่มีอะไรนี่ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ นอนจมอือจมฉี่อยู่งั้น นี่เราหวังนะ พึ่งคนอื่นนะหวังยาก บางคนสมัยก่อนนะก็มีลูกหวังพึ่งลูก เดี๋ยวนี้พึ่งไม่ได้ หวังมีคู่ชีวิตนะ เกิดเหลืออยู่คนเดียวไม่มีคู่ชีวิตแล้ว นี่เราซ้อมนะ อยู่กับธรรมะ อยู่กับลมหายใจของเรา อย่าหายใจทิ้ง หายใจออกหายใจเข้ารู้สึกไปเรื่อยๆเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูไปเรื่อยๆ เราจะไม่เหงา ไม่ว้าเหว่ เรามีลมหายใจเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่ไม่ทิ้งเราจนวันตายนะ ตายเมื่อไหร่ก็ทิ้งกันเมื่อนั้นนะก็เลิกหายใจ ยังไม่ตายยังหายใจอยู่นะ เพื่อนตัวนี้ยังไม่ทิ้งเรา คนอื่นสิ่งอื่นทิ้งเราได้ ลมหายใจมันยังไม่ทิ้งเราไป งั้นหัดอยู่กับมันให้คุ้นเคย หายใจออกหายใจเข้ารู้สึกไปเรื่อยๆ หายใจอย่างเดียวไม่พอบางคนใจมันฟุ้งมาก เราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะ เราจะถนัดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เราไม่เริ่มต้นด้วยการหายใจออกก่อน แล้วทำไมหลวงพ่อให้หายใจออกก่อน หายใจออกก่อนเนี่ยใจมันจะคลาย หายใจเข้าก่อนนะใจมันจะแน่นแน่น แล้วเราผสมเข้ากับพุทโธได้ไง เริ่มต้นเวลาเราจะภาวนาเราหายใจทิ้งไปหน่อยนึง หายใจออกทิ้งมันไปไม่ต้องบริกรรม แล้วตอนที่หายใจเข้าเนี่ยค่อยพูดใหม่ ฝึก มีลมหายใจเป็นเพื่อน ไปไหนมันก็ไปกับเรา คนอื่นทิ้งเราไปหมดแล้วมันยังไม่ทิ้ง วันที่มันทิ้งเราเราก็ทิ้งมันเหมือนกัน ไปด้วยกันตายด้วยกัน พยายามฝึกให้มาก แล้วเราจะเริ่มเห็นคุณค่าของการที่เราฝึก จิตใจเคยวุ่นวายก็จะเริ่มสงบนะ จิตใจเคยถูกกิเลส รุนแรงครอบงำ กิเลสก็จะอ่อนแรงลงเพราะสมาธิมันเกิด มันข่มกิเลสได้ ด้วยอำนาจของสมาธิ นี่พอเราหายใจไปจิตใจมันมีเรี่ยวมีแรงมันมีกำลังขึ้นมา เราฝึกทุกวันทุกวันหายใจนี่แหละ ไม่ต้องอยากดีอยากเด่นอะไรกับใครเขาหรอก มีลมหายใจเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆจิตจะค่อยๆสะสมมีพลังขึ้นมา